หุย เฮ้ยเป็น MagSafe ด้วยเหรอ สวยงาม แล้วก็หัวใจสีม่วงเข้ากับโทรศัพท์ของเรา น่ารักมากเลย เข้ากันนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOOKTAOW DIARY ในช่วงของ Unboxing CASTIFY แกะพร้อมกันเลยดู React ว่าเป็นยังไง เราสามารถ เขาได้เลยไหมนะ เคยสั่ง CASTIFY มาแล้วตอนใช้ 12 Pro Max สั่งเป็นแบบ Kitty X กับ CASTIFY ขอบใสแบบนี้ ซึ่งข้อเสียของมันคือขอบด้านข้างอะมันเหลือง ไม่ work นะไม่ work และอีกอันนึงสั่งเป็นแบบน้ำจ้า ข้างในเป็นน้ำเขย่าเขย่าเปลี่ยนสีได้ยังไงหนัก oh no กล่อง ส่งมาแบบยับยับนิดนึงอ่ะ 12 Pro Max อะ มันจะเป็นกล่องสีแดง รุ่นนั้นเป็นกล่องสีแดงหมดเลยสั่งมา2อัน ใช้เวลาส่งกี่วันน่ะ เดี๋ยวนะ ใช้เวลา 14 วันนี่ packaging รอบนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ซองนี้ก็จะแบบขอบเขามีความ detail เนาะ เปิดพร้อมเพื่อนๆเลย หุย เฮ้ยเป็น MagSafe ด้วยเหรอ หุยน่ารักมากเลย เขาออกแบบน่ารักทุกลายเลยอะคือชอบทุกลายเลย อันนี้เต่าซื้อลาย busy doing nothing คือฉัน busy doing nothing มันเป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกชื่อ สกรีนทับกระจกไปเลย น้ำหนักไม่หนักนะ ในเว็บอะค่ะ บอกน้ำหนักตัวนี้ว่าเป็นแบบมีเดียม ในมุมมองของเตาพัฒนาขึ้นเยอะเนาะ สมัยนั้นเนี่ย มีน้ำหนักที่หนักกว่า ไม่รู้ว่าวัสดุหรือเปล่า ช่วงนี้ CASTIFY เขาทำมาเป็นรีไซเคิล คือเหมือนซื้อแล้วแบบเรารักโลกไปอีกงี้ ใช้ยากเหมือนเดิมไม่แผ่วเลยค่ะ อุ้ยสวยขอบแบบบางค่ะเพื่อนๆดูดิ เนี่ยไม่มีความหนาเหมือนเคสสมัยก่อนเลย ฉันไม่ได้อุดหนุนเขามานาน เขาพัฒนาไปแล้วคือไม่รู้เรื่องเลย นี่จ้ะ ด้านหลังนี้นะ เอ้ยสวย คือตอนแรกมีความกังวลใจว่าเคสตัวเนี้ยหนักแน่ๆเลย แต่ว่าแบบด้วยความแบบมีความกระจก ก็เลยเลือกน้องก็ได้ เนี่ย ทดสอบประสิทธิภาพ MagSafe ค่ะ ติดว่องไวมากๆเลย work เลยค่ะ เราสั่ง accessory มาใส่ให้โทรศัพท์ของเรานะคะ หินสวยงาม แล้วก็หัวใจสีม่วงนะคะ เข้ากับโทรศัพท์ของเราตรงนี้ น่ารักมากเลย เข้ากันนะ CASTIFY อ่ะเขาจะทำแบบรูด้านข้างทุกด้านเลย นี่ค่ะ เรียบร้อย น่ารักมากเลย คือจากการใช้งานจริง ไปตกจริง ตกนี่เลยป้าบ bumper บนหัวอย่างเงี้ยเขาก็จะรับแรงกระแทกได้ดีกว่าพวกธรรมดาอย่างเงี้ย แต่ก็ราคาก็จะสูงกว่า แล้วก็น้ำหนัก light medium แล้วก็ heavy เหมือนกันทั้งหมด น่ารักมากเลย ก็จะมีความห้อยๆ นี่เวลาเราถือเคส ก็จะเห็นกระปุกกระปิกนิดนึงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ดูคลิปกันจนจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตาทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ